เนี่ยแขนแค่เฮ้อ
ตำรวจ
โอ้โห พี่เป็นพระเอกกันเนี่ย
ใช่ แต่เธอคิดได้ตัง
ฮะ
ดูแลพวกเราให้ได้นะ
เหรอดูแลใคร
ดูแล เจ้าพวกนู้นพรุ่งนี้ ไอ้เจ้าไดโนเสาร์ไอ้เจ้าแมลงสาบ
พี่ เดี๋ยวก็ดิ เดี๋ยวก็พี่นวดสองมือดิ พี่นวดสองมือ โอ้โหพี่นวดเป็นนานยังเนี่ย
ขอดูมังกร
โอ้โหใช่มังกรที่ไหนแล้วเขาเป็น <coughs> อยู่ในเรื่องดราก้อนบอล
จากบนบน
เคยดูเปล่า
อืม
เดี๋ยวก็นวดสินวดเออ โอ้โหพี่นวดเป็นนานยังเนี่ย นวด
ไปแกะดูให้แม่
พี่ เหรอ ไม่แม่บ่อยไหมเนี่ย
บ่อย
โอ้โหเหรอ
นี่พ่อ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็แล้วเป็น เป็นฮีโร่อะไรเนี่ย
ที่เราได้เก่งที่สุดคือ
ฮีโร่ใคร
คือ
ไม่เป็นนานยัง
คือ
ไม่แล้วได้ตังค์มาเป็นอ่ะ
ได้เป็น
ได้เท่าไหร่
คือฮีโร่คือ
ไม่ได้ได้ตังค์เท่าไหร่เป็นฮีโร่อ่ะ
ได้ตาร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทเหรอโอ้โห นานไหมเนี่ยเป็นนานยัง
เป็นนานแล้ว
เหรอ
นี่
และคิดจะเลิกมั้งไหม
นี่
คิดจะเลิกเป็นฮีโร่ป่ะ
นี่
เดี๋ยวก่อนคิดคิดจะเลิกเป็นฮีโร่ป่ะ
เออ
อ๋อคิดเหรอ
คิด
แล้วมีท่าไม้ตายป่ะหัวไฟหงอะทำไง
ไม้อืม
ท่าหัวไฟหงอะ
อืม เออก็มีมีด
เดี๋ยวก่อนท่าหงไฟหงทำไง เดี๋ยวก่อนดินี่ต้องมองกล้องแล้วก็บอกท่าหงไฟหงก่อน
เออไฟหมด
เออหงไฟหงทำไง ตบมือ โอ้โหอย่างนี้เหรอ โอ้โหสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับข้าชื่อ
ชื่ออะไรพี่
ดิคิส
เหรอ
ใช่
เป็นนานยัง
เป็นไรแล้ว
แล้วแล้วดีเขตไปโรงเรียนไหม ดีเขตไปโรงเรียนไหม
โอ้ย
อ่าดีเขตปวดท้องเหรอ
เอาปวดท้องพอดีแล้ว
เหรอ ไปหาหมอไหมผิดตูด
โอ้
เอา
ย